ขอรายงานนายท่านกวนอูฝ่าด่านสามครั้งแต่ถูกเรายิงจนถอยร่นป่านนี้คงหมดแรงสู้อีกแล้ว
บนเขาไม่มีแหล่งน้ำคิดว่าพวกเขาคงอยู่ได้ไม่นาน เตียวเลี้ยว
ครับท่าน
ได้ยินว่าท่านเป็นเพื่อนสนิทกับกวนอูใช่ไหม
ใช่ครับ กวนอูเป็นคนซื่อฝีมือสูงเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
แค่อยากให้ท่านไปเกลี้ยกล่อมเขาหน่อยจะดีไหม
นายท่าน งานนี้เห็นที่ข้าจะรับหน้าที่ไม่ไหว
หืม ทำไมอ่ะ
เพราะข้ารู้นิสัยกวนอู คนคนนี้ยอมตายดีกว่าก้มหัวให้ใครถึงข้าพูดยังไงเขาก็คงจะไม่ยอมฟังเป็นอันขาด
<laughs>
<laughs> ท่านเตียวเลี้ยวฟังข้าสักนิด ถ้ากวนอูคิดจะตายแล้วก็นะ เอางี้ท่านชี้หน้าเขาแล้วก็บอกว่า ถ้าเจ้าตาย จะมีความผิดถึงสามกระทง แต่ถ้าไม่ตายจะมีประโยชน์สามสถาน
งั้นเหรอ
<laughs>
ดูนั่นสิครับ มีคนมาทางนี้ด้วย เหมือนเป็นคนของโจโฉเลย
พี่เตียวเลี้ยว จะมาสู้กับข้าหรือจะมาช่วยเรากันแน่
ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง พี่กวนอู พอท่านออกมาเมืองแห่ฝือก็ถูกเรายึด
อะไรนะ นี่พวกเจ้า
ท่านอย่าได้ตกใจไป หลังจากเราเข้าเมืองแล้วไม่ได้ทำร้ายใครทั้งนั้น โดยเฉพาะบ้านของท่านเล่าปียิ่งปลอดภัยทุกอย่าง เพราะท่านเสนากำชับว่าให้ทหารทุกระดับชั้นเฝ้าอยู่รอบนอกก็พอห้ามบุกรุกถ้าใครกล้าเข้าไปแม้แต่ก้าวเดียวจะมีโทษถึงตาย
เสียเมืองนี้ไป ถือเป็นความผิดของข้า พี่เตียวเลี้ยว เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเก่าแก่ของเรามีอะไรก็ พูดมาตรงๆดีกว่า ว่าพี่ใหญ่ของข้า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เล่าปีแตกพ่ายย่อยยับทหารที่รอดตายก็มาเข้ากับฝ่ายเรามีคนเห็นเขาหนีไปในป่าลึกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไงบ้าง พี่กวนอู อย่าหาว่าสอดเลยนะ จากรูปการตอนนี้ถ้าท่านเสนาสั่งให้ทหารห้าหมื่นอยู่ที่เชิงเขาบุกขึ้นมาแล้วก็ท่านจะฝ่าวงล้อมได้เลย พี่กวนอู ถึงขั้นนี้แล้ว ตายเป็นเรื่องง่ายอยู่ต่อถึงยากกว่าลองคิดดูสิว่า ถ้าตอนนี้ท่านตายไปเนี่ยจะมีความผิดถึงสามกระทงเลยนะ
ข้อไหนบ้างนะ
ข้อหนึ่ง สมัยก่อนท่านสาบานเป็นพี่น้องกับเล่าปีและเตียวหุยบอกว่าเจ้าขอตายวันเดือนปีเดียวกันเล่าปีพ่ายแพ้ก็จริงแต่ยังไม่รู้เป็นตาย ลองคิดดูสิถ้าตอนนี้เขายังอยู่แต่ท่านกลับตายก่อนมิเท่ากับผิดคำสาบานที่ให้ไว้หรอกเหรอ ข้อสอง เล่าปีฝากให้ดูแลฮูหยินสองคน แล้วท่านตัดช่องน้อยฮูหยินทั้งสองจะพึ่งใครจะให้พวกนางไปอยู่กับทหารให้เสื่อมเสียเกียรติได้เหรอ
แต่ท่านบอกว่า โจโฉมีคำสั่งไม่ให้เข้าบ้านพี่ใหญ่ ใครฝ่าฝืนต้องตายไง
นั่นเพราะท่านยังอยู่คุ้มครองพวกนาง ท่านเสนาเห็นแก่ท่าน แต่ถ้าท่านตาย ใครจะไปควบคุมไม่ให้พวกทหารเหิมเกริมได้ล่ะจริงไหม
เออแต่
อย่าใจร้อนฟังข้าพูดให้จบก่อน ข้อสามนั้น พวกท่านตั้งปณิธานจะฟื้นฟูฮั่น แต่ตอนนี้โจรถอยยังอยู่บ้านเมืองวุ่นวายท่านกลับตายก่อนแล้วอย่างนี้ จะไปพบหน้าบรรพชนในปรโลกรวมถึงพี่น้องได้อีกหรือไง พี่กวนอู ความผิดสามข้อนี้ ข้าจำเป็นต้องบอกให้ท่านรับรู้ไว้ก่อน
ถ้าข้าตายไม่ได้ แล้วต่อไปจะทำไงดี
ท่านฟังนะ ถ้าตายมีความผิดอยู่ต่อจะมีประโยชน์สามสถาน
อะไรบ้างนะ
ตอนนี้น่ะท่านถูกล้อมไว้ทุกด้านหนีก็ไม่รอดถ้าไงสวามิภักดิ์ท่านเสนาก่อน ไว้วันหลังมีข่าวของเล่าปี ค่อยไปหาเขาก็ยังไม่สายประโยชน์ก็อยู่ตรงจุดนี้นี่แหละ ข้อหนึ่ง รับประกันความปลอดภัยของฮูหยินทั้งสองคนข้อสองไม่ผิดต่อคำสัญญาที่เคยให้เอาไว้ ข้อสาม เก็บชีวิตตัวเองไว้เพื่อวันหน้าได้ทำงานใหญ่อีกครั้ง
มีเหตุผล ข้ามีเงื่อนไขสามข้อ ถ้าโจโฉยินยอม ข้าจะวางอาวุธแต่ถ้าไม่ยอม ข้าก็ขอ ตายพร้อมกับความผิดสามข้อ
เชิญว่ามาได้
ข้อหนึ่ง ข้าเป็นคนของทางการไม่ใช่โจโฉสอง ขอให้เขา ดูแลอาซอทั้งสองของข้าเป็นอย่างดี สาม วันใดมีข่าวของพี่ใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนข้าจะไปหา สามข้อนี้ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง ข้าจะไม่ยอมจำนนอย่างเด็ดขาด
ท่านเสนา กวนอูบอกว่าจะให้จำนนมีเงื่อนไขสามข้อ
อืมลองว่ามาสิ
หนึ่งเขาเป็นคนของทางการไม่ใช่ของท่าน
ข้าเป็นเสนาบดีต้าฮั่นเป็นคนของทางการก็คือของข้า
สอง ดูแลหูหยินทั้งสองของเล่าปีอย่างดีอย่าให้ทหารเข้าไปในบ้านโดยพละการเป็นอันขาด
ไม่เพียงดูแลพวกนางอย่างดี ข้าจะให้อยู่สบายกว่าเก่าด้วยซ้ำ
ส่วนเงื่อนไขข้อสามเขาบอกว่ายามใดที่มีข่าวของเล่าปีต่อให้สุดล่าฟ้าเขียวเขาก็จะไปตามหา
อืม ถ้าอย่างนั้นเอาเขามาก็ไม่มีประโยชน์ข้อนี้เห็นจะรับปากไม่ได้
ท่านเสนา ข้าคิดว่าที่กวนอูทำแบบนี้เพราะเล่าปีมีบุญคุณต่อเขามาก ถ้าท่านทำดีต่อเขาไม่แตกต่าง นานวันเข้า เขาก็จะรู้บุญคุณท่าน อีกอย่าง ตอนนี้เล่าปีไม่รู้ชะตาไม่แน่อาจตายแล้วก็ได้
อืม พูดก็มีเหตุผล ทุกคนต่างกลัวในบารมีของข้า ไม่รู้ว่าข้าก็รู้จักใช้พระคุณมากกว่าพระเดช เงื่อนไขข้อสาม ข้าอนุญาต
ขอบคุณท่านเสนา
อืมเอาละ สั่งการไปให้ถอนทัพอีกสิบลี้เพื่อให้กวนอูเข้าเมือง
เออเดี๋ยวเออเออท่านเสนาเรื่องนี้คิดคิดมันก็น่าเป็นห่วงนะ กวนอูจะจำนนก็ได้แต่ว่าอย่าให้เข้าเมืองเด็ดขาด
เพราะอะไร
ถ้าเขาฉวยโอกาสหนีไป มิเท่ากับปล่อยเสือเข้าป่าหรอกเลย
<laughs> นี่คือน้ำใจแรกของข้า ให้เขากลับเข้าเมือง แล้วเชื่อว่าคนอย่างกวนอูจะไม่ตระบัดสัตย์ง่ายๆจริงไหม อืม
ข้ากวนอู คำนับท่านเสนา
<laughs> ลุกขึ้นเร็วเข้าลุกขึ้น ฮ่า ได้ตัวกวนอูมาเหนือกว่าครองทหารนับแสน
เรียนท่านเสนา เงื่อนไขสามข้อที่ข้าตั้งไว้ ท่านจงอย่าลืมด้วย
แน่นอนข้าโจโฉพูดคำไหนเป็นคำนั้น
วันหน้าหากมีข่าวของพี่ใหญ่ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็จะ ตามไปสมทบกับเขา
<laughs> กวนอูไม่ต้องห่วงหรอก นะ <laughs> ว้าย หืม อ๋อเอ๊ะนี่ หลุดละ อืม อ่า อืม <laughs>
มีคำสั่ง เนื่องในเทศกาลบะจ่างให้นำทองห้าสิบช่างหยกงามสามชิ้นเงิน สามพัน ตำลึงผ้าแพรยี่สิบพับมามอบให้กับท่านกวนอู
ข้ากวนอูขอบคุณท่านเสนา
ท่านเสนาสั่งมาว่าท่านออกรบหลายปีเหนื่อยยากลำบากจึงให้พักชั่วคราวและมอบหญิงงามอีกสิบนางให้มาคอยปรนนิบัติท่าน
เออ
เอาไหม
คือ ช่วยเรียนท่านเสนาด้วยว่าเรื่องหญิงงามข้าเห็นจะ รับไว้ไม่ได้
เยอะไปเหรอ <laughs> ท่านเสนาพูดอีกว่าถ้าท่านไม่รับไว้ก็ให้ท่านจัดการเองก็แล้วกันนะ ท่านกวนอูเขาได้ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ายังไงขอตัวก่อน จ้ะ
อย่าเพิ่งกลับเลย
ท่านเสนาบดี เดี๋ยวก็เรียกไปคุยเดี๋ยวก็เรียกจัดงาน แก้วแหวนเงินทอง บ้านช่องห้องหอ ประเคนมาไม่หยุด วันนี้ ยังส่งสาวงามมาให้ข้าอีก ทำให้ข้า รู้สึกเกรงใจยิ่งนัก
ข้าอยู่กองทัพมาหลายปีไม่เคยเห็นของกำนันมากขนาดนี้ถือเป็นบุญของท่านนะรับไว้เถอะ
ของได้ยังพอรับได้ แต่ผู้หญิงเห็นจะไม่รับ ส่งพวกนางกลับไปซะ
<laughs> โจโฉพูดดักคอไว้ก่อนถ้าท่านไม่ยอมรับก็คงจะไม่เหมาะ แต่ข้าเห็นว่า น่าจะให้พวกนางไปอยู่ด้านหลังปฏิบัติผู้หญิงของท่านน่ะ
ก็ดี ดีเหมือนกัน พาไปได้แล้ว
รับทราบอ่าพวกเจ้าตามมา
อืม เป็นเนื้อที่อร่อยนะทำยังไงอะ
เรียนท่านเสนาเป็นเนื้อกวางอายุครึ่งปีผสมเครื่องปรุงเก้าชนิดค่อยๆตุ๋นนะครับ
ยังมีอีกไหม
มีอีกครึ่งหม้อครับ
ส่งมาให้กวนอูบอกเขาว่าเป็นเนื้อลูกกวางรสชาติดีให้เขากินให้ได้
ทราบครับ เอ่อ
อืม
อะอะไรครับ
เอาเตาไปด้วย
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะเย็นซะก่อน
อ๋อลืมไปทราบแล้วครับ ไปอุ่นให้ร้อน
ข้าเพิ่งจะนึกได้ มีเนื้อแล้วจะขาดเหล้าได้ยังไง เหล้ากานี้หอมนักเหมาะจะกินกับเนื้อกวาง จะไปส่งอีกที อะ
ๆครับ
รีบไปเร็ว อย่าให้เขากินเนื้อหมดก่อนล่ะ
ทราบครับ
สิทธิ์ว่าเป็นตาอยู่ที่ฟ้าวาสนาอยู่ที่ชะตา ท่านเสนาดีต่อท่านแบบนี้ช่างน่าอิจฉานัก พี่กวนอู เรามาดื่มกันหน่อยไหมเสียดายอาหารดีๆที่ถูกปล่อยทิ้งนะอะ พี่กวนอูมาเร็วเข้า เขาบอกว่าอึดอัดกับการปรนเปรอของท่านเสนา อยู่อย่างไม่มีความสุข ที่เป็นห่วงก็คือตัวเองไม่มีผลงานแต่ว่าต้องคอยรับบำเหน็จ อนาคตจะตอบแทนบุญคุณใหญ่หลวงของท่านได้ยังไงพอนึกถึงตรงนี้ก็เลยยิ่งทำให้เขาเครียดนะครับ
เครียดก็ยิ่งดี นี่คือผลที่ข้ารอคอยอยู่แล้ว ข้าจะทำให้เขาซาบซึ้งก่อน ไม่สบายใจนึกละอายสุดท้ายก็คือคิดตอบแทนและสวามิภักดิ์ด้วยความจริงใจ
พระคุณของท่าน ใหญ่กว่าฟ้ากว้างแผ่นดินนี้คงไม่มีใครเทียบ แต่ว่า
ว่ามา
ในใจเขายังนึกถึงเล่าปีกับเตียวหุยอยู่ แทบจะเรียกว่าห่วงพะวงยิ่งนักจนรู้สึกว่า ความภักดีที่เขามีต่อเล่าปีไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย
ภักดีก็ไม่เสียหายเนี่ย ดีซะอีก ถ้าไม่มีความภักดีไหนเลยจะมีวีรบุรุษ แต่ข้าจะทำให้ความภักดีที่เขามีต่อเล่าปีเอามามอบให้ข้าแทน เดี๋ยวเลี้ยว ถ้ารอดูไปเถอะพรุ่งนี้ข้าจะมอบของดีให้อีกอย่างรับรองว่าเขาต้องซึ้งจนคุกเข่าให้ข้าแน่
<laughs> จริงเหรอครับ
<laughs> ไม่เชื่อก็คอยดู ท่านยังจำหนุ่มคนนี้ได้ไหม
จำได้ เขาเป็นลูกชายของท่านชื่อโจผี
แล้วจำม้าตัวนี้ได้ไหม
มาเซ็กเถา อาชาคู่ใจลิโป้
ถูกต้อง ยอดคนลิโป้ยอดม้าเซ็กเทา แต่ตอนนี้ลิโป้ไม่อยู่แล้ว ม้าเซ็กเทากำลังรอคอยนายใหม่ ม้าตัวนี้ คือสุดยอดอาชาอันดับหนึ่งเดินทางวันละพันลี้บุกป่าฝ่าดงราวกับพื้นราบ สองปีเนี่ย โจผีมารบเราขอข้าตั้งหลายหนนะข้าก็ไม่ยอมให้เขา ลูกพ่อ พ่อเคยบอกว่าอย่างไงนะ
แต่พ่อบอกว่าข้าไม่คู่ควรกับม้าตัวนี้
เจ้าไม่คู่ควรจริงๆเพราะเป็นม้าของขุนพลหาญกล้าไม่ใช่เจ้า กวนอูตั้งแต่นี้ไป ม้าตัวนี้จะเป็นของท่าน
ท่านเสนา จริงหรือเปล่า
เซ็กเท้าคู่กวนอูผู้กล้าคู่ม้าดีนับว่าเหมาะที่สุด
ขอบคุณท่านเสนาที่เมตตาไม่ทราบว่า ข้าขอลองขี่ได้ไหม
ได้สิเป็นของท่านแล้วเนี่ย
เจ้า เจ้า หยุด ขอบคุณในความเมตตาข้ากวนอู ไร้สิ่งตอบแทน
<laughs> กวนอู ลุกขึ้นเถอะ กวนอู ปกติข้าให้เงินทองสาวงามยังไม่เห็นดีใจขนาดนี้เลย
ม้าตัวนี้เดินทางวันละพันลี้ เมื่อข้าได้เป็นเจ้าของ ทันทีที่รู้ข่าวพี่ใหญ่ภายในหนึ่งวันก็จะได้พบเขาแล้วใช่ไหม
<laughs> ดี ดีมาก ความซื่อสัตย์และภักดีของท่าน นับว่าหาได้ยากนัก งั้นก็เชิญเถอะไปได้แล้วไป
ขอบคุณท่านเสนา
ไปเถอะ
ท่านดีต่อกวนอูถึงเพียงนี้แต่เขากลับไม่เคยลืมเล่าปีเลย
วันนี้ถ้าไม่ฆ่ากวนอูวันหน้าต้องเป็นศัตรูใหญ่ของเราแน่
ท่านเสนาท่านเคยบอกว่า ขอทรยศคนทั้งโลกดีกว่าให้คนทรยศท่าน แต่นี่กวนอู รับน้ำใจจากท่านขนาดนี้ยังไม่รู้สำนึกห่วงแต่นายเก่าทำให้ท่านเสียใจแล้วทำไมท่านยังปล่อยเขาไว้อีกอ่ะ
ท่านเสนา
เสนา
ท่านเสนา
รีบมีคำสั่งให้ฆ่ากวนอู
ไปฆ่ากวนอูเถอะ
ด้วยเถอะ
ด้วยเถอะ
โอ้ยโอ้โอ้
ฮะ นายท่านพยักหน้าแล้วพวกเราขึ้นมาเร็ว
ไปไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป
ฆ่า
กวน
ไปฆ่า
กวนอูซะ
อูซะ
กวนอู
แล้ว
ฆ่ามัน
ไปไปฆ่ามัน
ฆ่ามันให้ตาย
ท่านเสนารีบตื่นเร็วเข้าพวกเขาไปฆ่ากวนอูแล้วนะ ตื่นเสนา
จ้า จ้า
กลับมาก่อน
กลับมานะ กลับมาเดี๋ยวนี้นะได้ยินไหม เฮ้ย ท่านเสนาบอกให้กลับมาไง
งั้นศึกนี้ไม่กวนเจ้าดีกว่า จงไปพักผ่อนให้พอแล้วรอฟังข่าวดีจากข้า ไปได้
ทราบครับไปได้
โอ้ยเหนื่อย โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ยเหนื่อยล้าโอ้ย
เจ็บไปหมดแล้วโอ้ย
ไม่ไหวโอ้ย
เหนื่อย
ปวดก็หนัก
มันตึงน่องตึง
หมดแล้วเจ็บไปหมดตัว
ถึงที่
ก้าวไม่ออก
ระบม โอ้ย
ทันทีที่ไปถึงหลี่หยางยังไม่ทันตั้งหลักก็ถูกงันเหลียงโจมตีแม่ทัพลิเป๋งและก็โอเทียวรับมือไม่ถึงครึ่งวันก็ถูกงันเหลียงสังหาร
<laughs> ไม่นึกว่าเจ้างันเหลียงจะเก่งขนาดนี้ แค่ครึ่งวันก็ฆ่าแม่ทัพเราไปตั้งสองคน
โอ้ ไม่ไหว
เขาถูเตียวเลี้ยวชัวยางและงักจิ้นบอกว่าจะไปแก้แค้น แต่ข้าห้ามไว้ก่อนบอกให้ฟังคำสั่งจากนายท่านอีกที
ถูกต้อง ตอนนี้พวกเราเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ
เจ็บแผล
ศึกหน้าต้องชนะให้ได้ ไม่งั้นไม่ขอรบดีกว่า
นายท่านข้าขอเสนอคนหนึ่งต้องปราบงันเหลียงได้
หมายถึงกวนอูใช่ไหม
ใช่ครับคือกวนอู ท่านยังจำได้ไหมสมัยก่อนเขาเคยสังหารแม่ทัพหัวหยง
จำได้ แต่ข้าเป็นห่วงว่า หลังจากเขาสร้างผลงานแล้วจะขอแยกตัวจากเราไป
โอ้
นายท่าน สมมติว่าเล่าปี่ยังไม่ตายจริง แล้วตอนนี้เขาจะไปอยู่ไหนได้ล่ะ น่าจะไปพึ่งใครนอกจากอ้วนเสี้ยวคนเดียว ถ้าตอนนี้ ท่านให้กวนอูออกศึกสังหารแม่ทัพของอ้วนเสี้ยวเกิดเขาโมโหขึ้นมาต้องสั่งฆ่าเล่าปีแน่ ทีนี้ก็คิดต่อไปว่าถ้าเล่าปีถูกอ้วนเสี้ยวสังหาร ต่อไปกวนอูก็จะมีแต่ท่านคนเดียว
โจหยิน
ครับ
ให้กวนอูมาพบข้าด่วน มาเซ็กเทาวิ่งเร็วนัก บอกให้เขา มาถึงเที่ยงวันมะรืน บอกว่าข้าจะจัดงานไว้รอรับ
รับทราบ หยุด ข้าน้อยกวนอู มาพบท่านเสนา
กวนอู นั่นคือกองทัพของอ้วนเสี้ยวเห็นไหมว่าเยอะแค่ไหน
สำหรับข้าเป็นแค่ เศษขยะกองหนึ่ง
คนที่อยู่หน้าสุดคือแม่ทัพกองหน้าชื่องันเหลียง ได้ยินว่าฝีมือไม่ด้อยกว่าลิโป้
แต่ในสายตาของข้า มีแต่ราคาคุยมากกว่า
<laughs> ท่านโจโอ้อวดไปหรือเปล่า
เรียนท่านเสนา ข้าจะตัดหัวเขามาให้เดี๋ยวนี้เลย
ทหารไม่พูดล้อเล่นถ้าตัดมาไม่ได้แล้วจะทำไง
งั้นก็ให้ท่านเอาหัวข้าไปแทน
ดีมากดินเล่า
ตีกลอง
หยุด ผู้มาเป็นใคร ข้าจะไม่ฆ่าคนที่ไร้ชื่อ โอ้ย เฮ้ย
ยินดีกับท่านเสนา เขาสร้างผลงานแล้ว
ที่น่าดีใจกว่านั้นคือ เล่าปีชะตาถึงฆาตแน่
ไอ้ที่ฆ่าพี่น้องของข้า ออกมารับโทษซะดีๆ
<laughs> บุญทิวเป็นยอดขุนพลของข้า สามารถเล่นงานศัตรูได้เป็นหมื่นเนี่ย <laughs> ปีก่อนที่ไปปราบกองซุนจ้านเขาคนเดียวรับมือแม่ทัพถึงเจ็ดคน ฆ่าไปสามทำร้ายถึงสี่ส่วนตัวเอง <laughs> ไม่มีบาดแผลสักตีด
ท่านมีแม่ทัพฝีมือดีเช่นนี้ โจโฉคงต้านไม่อยู่แน่
อืม
ว่าไงคนหน้าแดงคราวยาวอยู่ไหนออกมารับความตายซะ
ว่าจะสามหาวนักเจอข้าซะก่อนเถอะข้าเตียวเลี้ยวมาแล้ว ย่า
จ้า จ้า จ้า
นายท่าน ฝ่ายโน้นส่งแม่ทัพมาสองคน คนหนึ่งคือเตียวเลียวอีกคนหนึ่งซีหง
ท่านอ้วนเสี้ยว สองคนนี้ล้วนเป็นทหารเอกของโจโฉ
พวกท่านสองคนถอยไปปล่อยข้าจัดการเอง
อ๋อ
ระวังนะกวนอู คนคนนี้ร้ายกาจมาก
เจ้าสังหารงันเหลียงใช่ไหม
นั่นไม่แค่ของเด็กเล่น
เย้
โอ้ยนี่มัน
พี่น้องทั้งหลายอ้วนเซียวอยู่บนเขาโน่น ทุกคนฟังบุกขึ้นไปจับอ้วนเซียวเดี๋ยวนี้ลุย
นายท่าน ทัพโจโฉมาถึงนี้แล้วหนีเร็วเข้า
เฮ้ยแต่ว่า
เดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ไปไปไปเออเออ
เร็วเร็วเข้าเร็วเราเราไปยืนดูอะไรเนาะรีบถอยเร็ว
เออถอยถอยถอยแล้ว เฮ้ย โจโฉจะหวังอะไรก็ช่าง รู้แต่ว่าต้องใช้หัวท่านถึงจะสังเวยให้งันเหลียงและบุญถิวได้
แต่น้องรองไม่รู้ว่าข้าอยู่นี่ ท่านอ้วนเสียว ถ้าน้องรองรู้ว่าข้าอยู่กับท่าน คงไม่กล้าสังหารแม่ทัพมือดีเพื่อมาให้ร้ายข้า ท่านอ้วนเสียว ข้าจะถามหน่อยว่า ฝีมือน้องข้ากวนอูเทียบงันเหลียงและบุญทิวเป็นยังไงบ้าง
เหนือกว่ายังเปรียบไม่ได้
งั้นขอถามอีก ถ้าข้าเขียนหนังสือบอกให้กวนอูกลับมา ให้เขามาช่วยท่านอีกแรงหนึ่งจะดีไหม
อืม อืม พูดจริงหรือเปล่า ถ้าข้าได้กวนอูมาช่วยจริง คงยิ่งเหนือกว่างานเหลียงและบุญทิวเป็นสิบเท่าเลยซ้ำ
ถึงน้องรอง เราสามพี่น้องร่วมน้ำสาบานขอร่วมเป็นตายบัดนี้เหตุใดน้องพี่ผิดคำปฏิญาณไปเข้ากับคนโฉด ถ้าจะหวังในลาภยศสรรเสริญ พี่คนนี้ก็ยินดีมอบศีรษะให้ คำน้อยไม่มีว่าคำติไม่เคยมี
พี่ใหญ่ยังอยู่เลยเนี่ย พี่ใหญ่ยังไม่ตาย
ท่านสังหารงานเหลียงและบุญทิวเกือบทำให้นายท่านตายด้วย
สวรรค์ประทานชีวิตให้ข้า ยึดคุณธรรมประจำใจ ไม่นึกว่าพี่ใหญ่กลับไปอาศัย อยู่กับอ้วนเสี้ยว
ท่านแม่ทัพแล้วข้าจะกลับไปตอบยังไงนะ
กลับไปบอกพี่ใหญ่ว่า พรุ่งนี้ข้าจะไปบอก อำลาโจโฉ และพาอาซอทั้งสอง ไปสมทบกับพี่ใหญ่
อ๋อแล้วเขาจะยอมปล่อยท่านหรือครับ
ก่อนมาเข้ากับเขาเคยมีสัญญากัน ข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ วันใดที่มีเบาะแสของพี่ใหญ่ไม่ว่าจะสุดล่าฟ้าเขียวข้าจะรีบไปพบทันที
ดีงั้นข้าจะกลับไปกีจิ๋วเรียนนายท่านให้รู้